ซุ้มบวชหนาไฟเขาจะห่มกัน ห่มดอกตรงห่มดอกตรงนี้ผ่ารัด รัดอก เอา กลับไว้
บ่แม่น
ฮะ
อันพับจังซี่มึงสิบ่ห่มจังได๋บ่แม่นมึงสิ
เอาภาพภาพกลางเนี่ย
ไอ้พับกลางปึ๊บ
ปึ๊บ นี่เขาก็วัดตัวเขากันว่า
เออ
ซำใด
เออ
ฉีกออกตรงฉีกปึ๊บ
เอาสี่ก็ขาด
อันนี้คือทางผิด
เออ
อันนี้เขาเรียกว่าคันดึงออกมาแล้วแบบเนี่ยแสดงว่าผมผิดทาง
เออ อ๋ออ๋อมันตะเข็บบ่
ตรงไหมตรงทางไหม
อ๋อ พันมาอีก
แมนมาดึงฟังพี่ปะนี่
อืม
ดึงปั๊บเห็นมันมีเห็นวะ
ครับครับครับ
ทางนี่ถือ นี่มันจิเปะเลยเปะเลย ว่าหันจะไปทางดู
อืมอันนี้คือห่ม
ห่มดอง
ห่มหน้าไฟ
แมน
ชั่วคราว
ผู้ใดตายก็เอาไปห่มผู้ใดตายก็เอาไปห่ม บวชหนาไฟ
โอ้ห่มงี้กันนี่คือห่มง่ายๆมันเถอะ
เอาตรงสิเอาข้อหนีบพร้อมเลย
ฮะ
เอา
บิดเลย
เอาข้อหนีบไว้
เออ
แล้วก็พาดปั๊บพาดปั๊บ พาดปั๊บ เขียนออกมา
เออ
ปิดศอกไว้
อืม
เขาก็เช็คหลังเขาก็ได้เช็คหาง
เออ
หางอยู่บ่หาง
มีหางห่มนี่มีหางพร้อม
มีหาง
อืม
ปั๊บผ่ามัดเออ
เออ
เรียบร้อย
อ๋อนี่มันคือแปดจังซี่บัดโอ้มันสิมีสลงอีกมีสลงอีกโอ้มีอันสบง
แมนเป็นบ้าบ่ใส่กางเกงเขาก็ดีบ่ว่าบ่มันพระเนาะถ้าเบิ่งข่าวนี่ก็คือ
อ๋อ อืม เออ
ยืนหนึ่งบัดนี้
มีอีก
แมนห่มนอนห่มนอน
ผมนอน
แมน
เอาผัก
อันนี้ห่มนอน นี่ อันนี้แบบบ่มีเผาห่มแบบบ่มีเผาห่ม